วันนี้วันที่ 6 กันยายน 2568 ตรงกับวันเสาร์ เป็นวันที่ดี ที่จะบันทึกเรื่องราว ในอดีต แห่งความเชื่อความศรัทธา ที่มีต่อ พระศาสดาของเรา ข้าพเจ้า นายประเสริฐ ฉัตรสุการ อายุการล่วงมาปัจจุบันนี้ 68 ปี ศึกษาปฏิบัติ ค้นคว้า ในพระคำสอนแห่งพระศาสดา เป็นเวลาน่วงเนินการมาก็ตั้งแต่เริ่มปี 2525 จนถึงปัจจุบันนี้ มีความเข้าใจ และ เข้าถึง ในสิ่งที่เรียกกันว่า ภาษา ความเชื่อศรัทธา หลักของการปฏิบัติที่ตลอดเวลาผมปฏิบัติมา ได้พบปะ เรื่องราวมา ทำให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่คนอื่น เขาไม่เคยพบปะ หลังจากพิสูจน์ค้นคว้าทั้งผิดและถูกมาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ปัจจุบันนี้ทำความเข้าใจ นับได้ว่าเริ่มต้นได้ถูกทาง จึงฝากไว้ บันทึกเป็นเรื่องราวอนุสรณ์ต่อคนรุ่นหลังไว้ ไม่ได้คาดหมายสิ่งใดกับสิ่งที่บันทึก คนโบราณเขาบันทึกเป็นคัมภีร์ เราอยู่ในยุคดิจิตอล ต้องอัดบันทึก เสียงเอาไว้ เผื่อว่าคนรุ่นหลังจะได้ยินได้ฟัง จะไปเผยแพร่ที่ไหนก็ไม่เป็นไร เพราะธรรมที่ผมจะพูดนี้ มันเป็นกลางไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ เรียบง่ายชัดเจน แต่เผยแพร่กันมา เนื่องจากไม่มีพุทธองค์ มาชี้ว่าสิ่งใดที่พูดสานุศิษย์ถูกหรือผิด ก็ยึดถือตามกันมา โดย ภูมิปัญญาและความเข้าใจของแต่ละท่านที่ศึกษา แฉกเช่นเดียวกันกับผม ที่ทำความเข้าใจในรูปแบบของผมเอง มิได้ไปประกาศว่า ธรรมที่ผมรู้นี้ถูกตรงเหนือกว่าผู้ใดทั้งสิ้น แต่ผมหมายเอาที่ความสงบแห่งจิตสำนึกของตัวเป็นหลัก เมื่อปฏิบัติตามรอยพุทธองค์ พุทธองค์ทรงชี้ ว่าดินแดนแห่งพุทธภูมินั้นเป็นดินแดนแห่งความสงบเย็น สบาย ปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ไม่ว่าจะหลักไหน หมวดไหน ต้องปรากฏผลเป็นหนึ่งเดียวกัน คือความสงบ เย็น หาไม่เช่นนั้น เราจะหลงทาง ปฏิบัติไปอัตตายิ่งสูงขึ้น ปฏิบัติไป ความปริแตกทางอารมณ์ การแบ่งแยก จากโลกยิ่งรุนแรงขึ้น ปฏิเสธไม่ได้ว่า พระนิพพานนั้น ทอดทิ้งโลกนี้ไปหมด มันก็เป็นการปริแตกแยกไปเหมือนกัน แต่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กับการติแตกปริแตกแบบแบ่งแยกติเตียน ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น แต่หลักของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธศาสดาเหล่านั้น ทรงชี้ให้เห็นทั้งสองด้านแล้วละวางลง เราไปจากเพราะรอบรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้น มันวนเวียน ไม่จบสิ้น เดี๋ยวสุข แล้วก็ทุกข์ สุข ขณะที่สุขสิ่งใดไม่ปรากฏ เมื่อสุข ถึงที่สุดหมดกระบวนการของความสุข เหตุปัจจัยหมดความสุขก็สลายตัวลง ความทุกข์มันเริ่มเกิดขึ้นจาก สิ่งที่เรามีความสุขมันหายไป เริ่มดิ้นรน อยากจะให้หวนคืนกลับมา ความสุขจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์อย่างแท้จริง พุทโธจึงตรัสสอน ครูบาอาจารย์บันทึกเรื่องราวเป็นพระคัมภีร์สวดไว้ว่า อัปเปหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิสัมปโยโคทุกโข แปลเป็นไทยว่า ประสบกับสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจพลัดพรากจากไป ก็เป็นทุกข์ ประสบพบเห็นสิ่งใดปรารถนาอยากได้สิ่งนั้นนั้นไม่ได้มาครอบครองก็เป็นทุกข์ เป็นสัจธรรมอมตะวาจาที่ปฏิเสธไม่ได้ หลักศาสนา กับหลักปฏิบัติ มันไปทิศทางเดียวกันแต่แตกต่างกัน ศาสนาเป็นองค์รวมรวบรวมทุกวรรณะของปัญญาในทุกระดับ แต่มีเจตนาเดียวกัน คือปรารถนาพระนิพพาน จึงเข้ามาสู่ ศาสนาพุทธนี้ แต่ทุกวันนี้เราท่าน เรา ลงมองไปทั่วรอบกายเรา แม้แต่ตัวเราเอง นับถือศาสนาไม่ได้นับถือเพราะเหตุผลใด นับถือศาสนาเพราะเกิดมา พ่อแม่ปู่ย่าตายายรอบตัวเรา นับถือศาสนาพุทธ เราก็นับถือศาสนานั้นแบบรับช่วงต่อ มิได้ศึกษาเข้าใจอย่างแท้จริง จึงเป็นมูลเหตุ ของความที่เราซับซ้อนสับสนทั้งทั้งเราถือพุทธ แล้วทำไมเราไม่สงบเย็นสบาย เพราะเราปราศจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ในหลักการคำสอนของพุทธองค์ พอเราเข้าศาสนาพุทธซึ่งเป็นองค์รวมของคนหมู่มาก เราก็คิดว่าทุกคนจะต้องแบบเดียวกัน แต่สิ่งที่เราพบปะ โดยเนื้อแท้ของคำว่าศาสนานั้น คือมันมีทุกระดับชั้นปนเปื้อนคลุกเคล้าไปด้วยกัน แต่การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสัจธรรม เพื่อจะเข้าถึงองค์ความรู้ เพื่อจะเป็นพุทธะแท้นั้น เป็นหนทางของเราเดินคนเดียว ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับหลักของ คนหมู่มากทั่วไป ฉะนั้น ผู้มุ่งที่จะศึกษาสักการะ ประกาศตนเป็นสาวกสังโฆหรือเป็นพุทธมามกะนั้น จะต้องเข้าใจในสิ่งที่เราจะยึดจะถือ พุทธังสรณังคัจฉามิ หมายถึงเราถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ สรณะหมายถึงเราจะไม่เอาหลักการใดๆที่นอกรีต
ผลออกกำลังกายของคุณตามหลังเพื่อนอัจฉริยะอยู่
ของพุทธองค์ มาจัดแจงเด็ดขาด
2.75 กิโลเมตร เพสเฉลี่ยของคุณคือ 62 นาที 56 วินาที อัตราการเต้นของหัวใจปัจจุบันอยู่ที่
ปัญหามันเกิดเหมือนกันเนาะ
0 ครั้งต่อนาที
เพราะว่า ไปเปิดโทรศัพท์มือถือ ที่มีเสียงแทรกมาเนี่ย เป็นนาฬิกาดิจิตอล วัดประมวลผลหัวใจ ซึ่ง คุณติ้น เขาสนองตอบทำบุญมาให้อาจารย์ พอเห็นว่าอาจารย์สนใจ เพราะสุขภาพเริ่มมีปัญหา มันก็เป็นวิถีทางของอย่างการอย่างรู้ แบบหนึ่ง ของในโลก สัมมาทิฏฐิความเห็น ถ้าพูดถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะยุ่งเข้าไปอีก ผมขอถอยกลับไปที่จุดเริ่มต้นธรรมดาที่พอฟังเข้าใจ ปัญญา ของโลกโลก กับปัญญารู้แจ้งในธรรม คนละชนิดกันครับ คนละรูปแบบ ถ้าเราศึกษาพระสัทธรรม ในรูปแบบ ของสามัญสำนึกของโลก หรือปัญญาของโลก เราจะพบ กับคำว่า มิจฉาทิฏฐิ อวิชชาบังตา มิจฉาทิฏฐิ แปลว่าเห็นผิดจากความเป็นจริงของสัจจะ อวิชชาบังตา หมายถึงมีวิชาความรู้ที่ไม่ตรงกับพุทธวจนะแห่งการสงบสบายเย็น โลกทั้งใบนี้ที่เราเผชิญอยู่ ทุกศาสตร์ทุกสาขาที่เราเริ่มเรียนทางโลก ล้วนเป็นหลักวิชาที่ว่าด้วยการเอาชนะ การเหนือคนอื่น ค้าขายเหนือคนอื่น มีความรู้มากกว่าคนอื่น มีวิชามากกว่าคนอื่น เท่านั้นเอง แต่ถึงที่สุดไม่สงบสุข ศาสตร์พวกนี้มีมาก่อนพุทธศาสตร์ก่อนพระศาสดาจะจุติบนโลกนี้ ฉะนั้นตอนที่เราศึกษาเนี่ย ถ้าเอามาปนเปื้อนกันแล้ว หนทางแห่งความถึงพุทธะ ไม่ปรากฏ จึงเรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิในศาสนาพุทธนั้น ไม่ได้ชี้ไปที่ความผิดถูกของโลก แต่ชี้ไปที่ความเห็นผลของโลกที่กระทำนั้น ผลมันเป็นซ้าย แต่เราคิดว่าเป็นขวา จึงเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ร้อนเราบอกว่าเย็น เป็นมิจฉาทิฏฐิ เราเห็นว่าสิ่งสวยงามเป็นสิ่งสกปรก ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในคำสอนที่มีการกล่าวกันการเดินทาง เราจะได้พบปะภาษาพวกนี้ ที่ผมกล่าวนี้ไม่ได้ไปขัดแย้ง เพราะมันเป็นเรื่องเริ่มต้น คนเราศึกษา ที่ปรงสังเวช ที่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐินั้น ปัญญายังไม่เข้าใจ เลยต้องมองให้มันเป็นอย่างนั้น สร้างนิมิตให้มันเกิด นิมิต เป็นสิ่งที่ ในระดับที่จะเข้าถึงสาวกสังโฆ ไม่สามารถถือไว้ได้ แต่ในสามัญสำนึกของปุถุชนทั่วไป ในระดับภูมิปัญญายังไม่เข้าใจ ยังไม่มีความ ศรัทธามั่นคง เป็นที่อาศัยเกาะได้ ฉะนั้นการสนทนาธรรม จะต้องรู้ภูมิธรรมของตัวเอง อย่าเพิ่งอวดปัญญา ปัญญาความยังรู้จากภาษาตีความ ถึงด็อกเตอร์ได้ทุกคน ถึงเป็นพระพุทธเจ้าได้ทุกคน แต่คำว่า ด็อกเตอร์นั้นไม่ใช่ปัญญาอย่างเดียว ต้องมีการค้นคว้า สิ่งที่แตกต่างออกไป และนำพาสิ่งแปลกใหม่ เกิดขึ้น แต่ปัญญาที่รู้ตามฟังเข้าใจ แล้วหยิบยืมไปพูด อุปมาดังเป็นด็อกเตอร์นั้น ไม่สามารถค้นคว้าและบัญญัติสิ่งใหม่ได้ จึงเป็นด็อกเตอร์จอมปลอม เหมือนดั่งคนที่รู้ธรรมะจากแนวคิด เป็นผู้รู้ธรรมะแบบจอมปลอม ฉะนั้นการจอมปลอมก็มีคุณ เพราะมันทำให้สงบระงับในระดับหนึ่ง แต่มันไม่สงบเย็นสบาย ปัญญายิ่งรู้มาก ยิ่งแบ่งแยกมาก ยิ่งปริแตก ไม่ยอมรับ เพราะตัวปัญญาโดยธรรมชาติของสัตว์โลก หรือปัญญาในโลกนั้น มันแบ่งแยกออกจากกันหมดไม่ให้เป็นเหมือนกัน บัญญัติว่าสิ่งนี้เป็นบวก บัญญัติว่าสิ่งนี้เป็นลบ ไม่เคย ได้ชัดเจนในสภาวะแห่งการยอมรับ การศึกษาเรียนรู้ในแนวพุทธศาสตร์ เป็นการศึกษาแบบเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ไม่ได้เอาอะไรที่อยู่จดจำในสมองในอดีต ตั้งแต่เราเกิด เอามาใช้ได้เลย ผมปฏิบัติแบบเดียวกับท่านทั้งหลายมากัน เอาสัญญาโรคมาปลูก มาพิจารณา ทำให้เกิดความรู้มากกว่าผู้อื่น แล้วก็ทำให้เกิดอัตตา ทำให้เกิดการแบ่งแยกมากมาย บุญของผมอาจจะดี จึงได้พบ ได้ยินครูบาบางท่าน ชี้บอกเล่าเรื่องถึงความสงบสบายเย็น ผลของการปฏิบัติที่ถูกต้อง คือสงบสบายเย็นเป็นเบื้องต้นของพระนิพพาน พระนิพพานแปลตรงๆว่าสงบ เย็น ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ เราปรารถนาพระนิพพานแต่เราไม่รู้จักพระนิพพาน พยายามตีความหมายลักษณะของพระนิพพานไปในรูปแบบต่างๆผมเชื่อว่าคนที่ปฏิบัติ ทุกคนหวังนิพพานทุกคนถามหาพระนิพพานในรูปแบบต่างๆ ปุจฉาไม่จบสิ้น แท้จริงแล้วพระนิพพาน ไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่มีอะไรมันจึงไม่ก่อคุณและก่อโทษ ไม่ก่อให้เกิดการจุติ พุทธองค์ทรงชี้มาที่นี่เท่านั้น แต่ในพระนิพพานที่แท้จริงจะเข้าถึงได้ ต้องไต่ระดับ จิตใจของตัวเองให้สงบเย็นสะสมให้มากขึ้น การยุ่งเกี่ยวต่างๆลดลงไปหมดจากโลกภายนอก จึงจะเข้าถึงโดยสมบูรณ์ พอคนที่เข้าถึง ก็ไม่สามารถคุยกับใครได้อีก ดังนั้นพระนิพพานจึงอธิบายเป็นลักษณะต่างๆไม่ได้ แต่อธิบายในลักษณะว่ามีรูปแบบรูปอย่างไรได้ แต่เนื้อหาสาระในนั้นอธิบายไม่ได้ นั้นพอเราปฏิบัติศึกษาค้นคว้าในหลักของธรรมชาติ ของโลกเนี่ย ทุกอย่างต้องพิสูจน์และต้องค้นคว้า ต้องเข้าใจเป้าหมายก่อนจึงลงมือกระทำซึ่งต่างกับพระนิพพานที่พระองค์ตรัส ปฏิบัติสงบเย็นตั้งแต่เดี๋ยวนี้สะสมไปจนกระทั่ง ไม่หลงเหลือสิ่งใด เรียกว่าสมบูรณ์แบบ เขาจึงว่าพระอรหันต์มักพูดกันว่าในอดีต จบกิจบนโลกนี้ คำว่าจบกิจนั้นหมายถึงไม่มีสิ่งใดหลงเหลือ ไม่มีกรรมตกค้างไม่มีเจตนาหลงเหลือ ไม่มีความปรารถนาใดๆอีก จึงจบกิจได้ นั้นการเดินทางไปสู่พระนิพพานจากคนธรรมดาไปสู่พระนิพพาน จึงเริ่มต้นจากการปฏิเสธ สิ่งต่างๆรอบตัว พอจะปฏิเสธ เราไปลงมือปฏิเสธก็ผิดอีก ความหมายของคำว่าปฏิเสธนั้น มิใช่ปฏิเสธแบบจัดเซโน แต่หลักของพุทธะคำว่าผู้รู้นั้น ยอมรับสิ่งที่ปรากฏไม่แบ่งแยก ปฏิเสธหลักอัตตานิยม อัตตานิยมคือความถูกและผิด ดีและชั่ว เป็นอัตตานิยม ในพุทธะทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ผลของการกระทำมาจากเหตุ เหตุแห่งความผิดก็ผิด เหตุแห่งความถูกก็ถูก ไม่ใช่ทำถูกแล้วบอกว่าผิด ทำผิดแล้วบอกว่าถูก ในหลักของโลก หลักของโลกมันเป็นหลักของอัตตานิยม เมื่อเห็นต่างกับเราก็ผิดจากเรา ทะเลาะกันเพราะมันเห็นต่างจากตัวเรา หาใช่มันถูกตรงจริงไหม บางทีทะเลาะกันในสิ่งที่ล่วงไปแล้ว แล้วถึงฆ่าฟันกัน อัตตานิยมมันให้โทษขนาดนั้น แต่คนเราไม่เห็นโทษ เพราะเห็นด้านเดียวของมันคือชนะ เราชนะเราเหนือคนอื่น ถ้ามีความคิดแบบนี้มีความรู้สึกแบบนี้อยู่ เรียกว่าอัตตานิยม คือถืออัตตาตัวตนเป็นใหญ่ ครูบาอาจารย์ท่านพุทธทาสท่านเรียกสิ่งนี้ว่า ตัวกูของกูเป็นอัตตานิยม เป็นหลักที่ตัวเองยึดเหนี่ยวไว้ในภาษา พระปริยัติธรรมเรียกอารมณ์นี้ว่า สักกายทิฏฐิ พอลึกลงไปอีกเป็นมานะทิฏฐิ ล้วนยึดมั่นถือมั่น เห็นว่าตัวเองถูกดีทั้งสิ้น ซึ่งหลักมันผิดหลักกับพุทธะ พุทธะว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ตามเจตนาแห่งกรรมนั้น กรรมตั้งไปที่อวิชชา ตั้งไปที่ความทุกข์ มันก็เกิดทุกข์ แต่คนที่เขาปฏิบัติในเรื่องทุกข์ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทุกข์นะ เขาเห็นว่ามันเป็นสุข นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอวิชชาบังตา มันเห็นผิดจากความเป็นจริง เมื่อเราประพฤติสิ่งนั้นเราก็ได้อวิชชาครอบงำ หาใช่ผิดถูกไม่ เพียงแต่ให้ยอมรับว่า ผลของมันไม่สมหวัง เราปรารถนาความสุข ทุกข์ก็มีความสุข แต่สุขไม่ถาวร สุขตอนเริ่มต้น ทุกข์เมื่อบั้นปลาย นี่คือความทุกข์ สุขตั้งแต่เริ่มต้นยันจบ สุขจนล้น แล้วเป็นทุกข์ตอนที่มันจากไป แตกต่างกัน ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ปฏิบัติศึกษาธรรมไม่มีทางได้เลย เพราะจับประเด็นไม่ถูกต้อง จุดกำเนิดไม่ถูกต้อง จับประเด็นในตรงกับภาษาพระว่าเหตุ จับเหตุไม่ถูก เมื่อจับเหตุไม่ถูกก็จะคลี่คลายไม่ได้ มันจึงลัดลึงไม่จบสิ้นในความรู้สึกต่างๆ เพราะหาเหตุไม่เจอ พูดง่ายๆภาษาคนว่า ปมเงื่อนมันผูกอยู่ที่หนึ่ง <laughs> ไปทำอีกที่หนึ่ง แล้วบอกว่ามันจะคลาย มันจะคลายได้ต่อเมื่อเจอปมที่มันผูกรัดกันไว้ คำหมายคำว่าปมรัดนั้นชี้ไปที่ ต้นเงื่อนและองค์ประกอบที่เกิดขึ้น มีเสาและมีเชือก และมีวิธีการของผูกปมเคือง รัดแน่น ให้เชือกนั้นติดตึงกับเสา แล้วเชือกนั้นปลายก็ฟรี แต่โคนมันปลายมันมัดตึงกับเสา มันไม่ได้ฟรี แต่เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันฟรี เพราะว่าไอ้จมหลักที่มันผูกไว้นะมันจมลึกหายไป <laughs> ถ้าเรานึกภาพเป็น เราก็จะเห็น ว่าความหมายที่ว่า เหตุอยู่ที่ไหน แต่เราหาเหตุไม่เจอ เพราะเหตุนั้นจึงดับไม่ได้ เอา เทคที่หนึ่ง ยุติก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะ จะพยายามอัดไปเรื่อยๆ อธิบายไปเรื่อยๆ จากความเข้าใจของผม ครับ